เจาะแผนเสริมทัพนิวคาสเซิลเริ่มด้วยโตนาลี่ต่อไป Harvey Barnes ทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนใน channel YouTube คนคลั่งบอล by Petr Boat นะครับหัวข้อวันนี้ดูแผนเสริมทัพนิวคาสเซิลกันหน่อยนะครับ เป็นทีมที่เจ้าของรวยมากๆ แต่ว่าทำไมเฮ้ยการเสริมทัพมันค่อยๆ ไปทีละสเต็ปดูไม่เร่งรีบขนาดนั้น แต่ปังทุกดีลนะครับบอกเลยว่าหลักๆแล้วเกี่ยวกับ Financial Fair Play นะครับข้อมูลวันนี้ละเอียดมากๆ รอฟังกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนนะครับ นี่เลยครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia นะครับเป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยครับ แล้วก็ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองจาก WASC BC Inspection แล้วก็สมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 นะครับ ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ 081-929-4229 แล้วก็ ID Line ผมทิ้งไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาหัวข้อ Newcastle ของเราในวันนี้นะครับ ก็เหมือนที่บอกไปคำถามแรกสุดที่ทุกคนสงสัย เจ้าของทีมรวยอันดับหนึ่งของโลก แต่ Newcastle ทำไมดูไม่รีบร้อนในการเสริมทัพ ค่อยๆ ไปทีละสเต็ปนะครับ ต้องอธิบายแบบนี้ครับว่าถ้าเป็นยุคสมัยก่อนนะครับ ยุคตอนที่โรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์เชลซีใหม่ๆ ยุคนั้นเป็นยุคที่ถ้าเจ้าของสโมสรรวย สามารถเปย์อัดฉีดเงินได้ไม่อั้น แต่จุดเปลี่ยนก็คือมันมีกฎ Financial Fair Play เข้ามาหลังจากนั้น แล้วกฎ Financial Fair Play ก็คือห้ามเจ้าของสโมสร อัดฉีดเงินตรงๆ ในการไปซื้อนักเตะนะครับ ชื่อกฎอาจจะบอกว่า Financial Fair Play แปลเป็นไทยก็คือกฎความยุติธรรมทางการเงินให้มันแฟร์ใช่ไหม แต่ถ้าให้ตีความจริงๆ เจตนารมณ์ของกฎนี้จริงๆ ถ้าให้สรุปมันคือกฎป้องกันสโมสรล้มละลาย หน้าที่ของกฎนี้ก็คือคุณหาเงินมาได้เท่าไหร่ คุณค่อยจ่ายเท่านั้น เพราะถ้าเกิดคุณหาเงินมาได้ไม่เยอะ แต่คุณจ่ายกระจุย คุณมีโอกาสล้มละลายได้ ซึ่งหนึ่งในไอเดียที่ทำให้ทาง UEFA คิดกฎนี้ขึ้นมาก็เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อก่อนนะครับ ที่โอ้โห ทุ่มเงินเสริมทัพกระจุยกระจายแต่สุดท้ายผลงานไม่ปังรายได้หายทีมล้มละลาย ตกชั้นไปพักหนึ่งกว่าจะกลับมาพรีเมียร์ลีกได้ก็กินเวลาหลายปีนะครับอ่ะเข้าใจสเต็ปกันแล้วใช่ไหมครับ คุณต้องได้เยอะ คุณถึงจะจ่ายเยอะได้ คราวนี้ครับเราต้องมาดูรายได้ของ Newcastle นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทาง Swiss Ramble ด้วยนะครับ ให้ดูของปี 2022 เพราะมันคือรวมทั้งซีซั่น 2021-22 แล้วนะครับ เป็นช่วงที่เป็นรอยต่อจากไมค์แอชลีย์มาเป็นกลุ่มทุน PIF ที่นำโดยเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมาน ปีนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลทำรายได้ไป 180 ล้านปอนด์นะครับตัวเลข 180 ก็ตามนั้นเลย แต่รายจ่ายของนิวคาสเซิลเยอะมาก เพราะอะไร เพราะว่าต้องหนีตกชั้น เดือนมกราคมเลยไปซื้อพวกคีแรนทริปเปีย 12 ล้านปอนด์ คริสวูด 25 ล้านปอนด์ บรูโน่กิลมาไรส์40 ล้านปอนด์ แดนเบิร์นอีก 13 ล้านปอนด์ รวมแล้วเป็น 90 ล้านปอนด์ ไหนจะมีตอนซัมเมอร์ที่ไปเซ็นโจวิลล็อกเข้ามาอีก เบ็ดเสร็จแล้วอ่ะฤดูกาลนั้น 2 ตลาดใช้เงินไป 115 ล้านปอนด์ การเซ็นขนาดนั้นผลดีตามมาคือรอดตกชั้นสำเร็จ แต่ผลร้ายก็คือเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยนิวคาสเซิลที่เพิ่มแบบมหาศาลครับ เพดานค่าเหนื่อยให้ดูตรงตัวเลขนี้ครับ ที่เขียนว่า wage and salary นะครับ ก่อนที่จะเป็นยุคของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมานเนี่ย เพดานค่าเหนื่อยของนิวคาสเซิลแค่ 106.8 ล้านปอนด์ แต่พอมันมีการเสริมทัพมากมายมหาศาลเซ็นตัวดังๆเข้ามาค่าเหนื่อยมันเพิ่มขึ้น เพดานค่าเหนื่อยนิวคาสเซิลกระโดดไปเป็น 170.2 ล้านปอนด์เลยครับ คือแค่ค่าเหนื่อยอย่างเดียวอ่ะก็เกือบจะเท่ารายได้ที่นิวคาสเซิลทำได้ตลอดทั้งซีซั่นแล้ว เห็นไหมว่าเฮ้ย ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะ และคราวนี้มันไม่ได้มีแค่ค่าเหนื่อยครับ มันมีเรื่องของการลงบัญชีค่าตัวนักเตะเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งกระบวนการคิดง่ายนะครับ ก็คือคุณเซ็นมาเท่าไหร่ และคุณเซ็นกี่ปี คุณเอาจำนวนปีสัญญาที่เซ็นหารด้วยค่าตัว แล้วก็ลงบัญชีนักเตะคนนั้นๆ ซอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ตัวเลขภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า player amortization ตรงนี้นะครับ ซึ่งของ Newcastle เพิ่มจาก 32.3 เป็น 49.7 ล้านปอนด์ ตัวเลขนี้ยิ่งคุณซื้อเยอะขึ้น คุณก็จะลงบัญชีซอยย่อยต่อปีมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเอาค่าตัวบวกค่าเหนื่อย มารวมกันเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะจบปีนั้นนะครับ ปีที่รอดตกชั้นได้สำเร็จเนี่ย รายจ่ายแค่ค่าตัวกับค่าเหนื่อยก็ล่อไป 219.9 ล้านปอนด์นะครับ แต่รายได้สโมสรคือ 180 ไง เรียกว่าทะลุรายได้สโมสรไปกระจุย แล้วพอหักค่านู่นค่านี่อะไรหมดแล้วหลังหักภาษีหมดแล้วอ่ะ ปีนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลนะครับขาดทุนประมาณ 70.7 ล้านปอนด์นะครับ ขาดทุนเยอะพอสมควร พอมันเป็นแบบนี้นะครับผู้บริหารนิวคาสเซิลเขาก็เลยออกตัวตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับว่าแม้จะรอดตกชั้นแม้จะมีเจ้าของใหม่แต่จะไม่เร่งเสริมทัพเร็วเกินไปด้วย 2 เหตุผล อย่างแรกก็คือการเงิน แล้วก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยนโฉมทีมไวเกินไปด้วยนะครับเอ็ดดี้ฮาวก็รู้สึกว่าไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงทีมเร็วขนาดนั้น แล้วอย่าลืมว่าไอ้เพดานค่าเหนื่อยเนี่ย 170.2 ล้านปอนด์ก็จริงแต่ฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งจบไป ซึ่งฤดูกาลล่าสุดเรายังไม่ทราบว่านิวคาสเซิลทำรายได้เท่าไหร่ แต่เพดานค่าเหนื่อยของนิวคาสเซิลจะสูงขึ้นแน่ มากกว่า 170.2 ล้านปอนด์แน่ เพราะอะไร เพราะไอ้ตัวเลข 170.2 เนี่ยมันลงค่าเหนื่อยของพวกบรูโน่ กิลมาไรส์ คีแรน ทริปเปียพวกเนี้ยลงแค่ครึ่งซีซั่น แต่ฤดูกาลล่าสุดที่จบไปคราวนี้คือลงค่าเหนื่อยเต็มซีซั่น เพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็จะสูงขึ้นยังไงค่าเหนื่อยเพดานเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เท่านั้นไม่พอนะครับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับปีที่เสริมทัพได้ดีและทีมจบ top four เนี่ยนิวคาสเซิลก็มีการไปเซ็นสัญญากับนักเตะมาหลายคนครับ เช่นเซ็นถาวรกับแมตต์ทาเก็ตซื้อนิกโป๊ป10 ล้านปอนด์สเวนบอตมัน 35 ล้านปอนด์อเล็กซานเดอร์อีซัก 63 ล้าน แอนโทนีกอร์ดอน 45 ล้าน เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย2ตลาดหลังสุดนิวคาสเซิลใช้เงินไป 168 ล้านปอนด์โดยประมาณ ขณะที่ขาออกก็ทำเงินจากการขายได้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งจบไปที่นิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะจบ top four ก็จริง แต่สิ่งที่เพิ่มตามมาคืออะไร เพดานค่าเหนื่อยพุ่งสูง รวมไปถึงการลงบัญชีนักเตะ amortization ที่ผมบอกไป มันจะไม่ใช่แค่ปีละ 49.7 ล้านปอนด์แล้ว คำนวณโดยประมาณตัวเลขนี้น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 30 ล้านปอนด์ จากการที่เซ็นพวกโป๊ปบอตมันอีซักกอร์ดอนพวกนี้เข้าไป นั่นหมายความว่าฤดูกาลล่าสุดโอเคแหละ ในลีกจบ top four แต่ค่าเหนื่อยเพิ่ม รายจ่ายนักเตะต่อปีก็เพิ่มขึ้นแบบมหาศาล และรายได้ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นรายได้เวอร์ชั่นที่ยังไม่ได้นับการไปเล่น UCL ฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นตัวเลขรายได้ของ Newcastle ต่อให้มันเพิ่มขึ้น แต่มันจะยังไม่ได้เพิ่มแบบมหาศาลครับ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เหลือแค่รอดูว่าตัวเลขเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการประกาศออกมา คาดว่ากว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการรออีกหลายเดือน อีกหลายเดือนครับ ผมว่าเผลอๆมีครึ่งปีกว่าจะทราบตัวเลขทั้งหมด ทีนี้ครับ เราลองมาคำนวณแล้วก็ยกตัวอย่างทีมจากอังกฤษที่อยู่ดีๆได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกว่าเงินเขาเพิ่มมาขนาดไหน ผมยกตัวอย่างเลสเตอร์ซิตี้แล้วกัน เลสเตอร์รายได้ตอนจบฤดูกาลที่โห ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วปีต่อมาคือได้ไปเก็บลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด UCL เน้นๆเนี่ยรายได้นิวคาสเซิลขออภัยรายได้เลสเตอร์ตอนนั้นเพิ่มขึ้นมาเป็น 270 ล้านปอนด์แต่ผมต้องบอกแบบนี้นิวคาสเซิลก็จะเพิ่มนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ายังไม่น่าจะเพิ่มเท่ากับเลสเตอร์ด้วยเหตุผลที่นิวคาสเซิลไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะการจบอันดับ 4 แต่ของเลสเตอร์มันมีเรื่องเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ได้ไปเล่น UCL รายได้ปีนั้นของเลสเตอร์ก็เลยมหาศาล เพราะฉะนั้นถ้าให้ประมาณการตัวเลขรายได้ของนิวคาสเซิลจากซีซั่นล่าสุดที่เพิ่งจบไป ผมคิดว่าเกิน 180 ล้านปอนด์แน่นอน 100% เกินแน่เพราะทีมจบ top four แต่ผมว่าจะไม่เกิน 270 ตัวเลขประมาณนี้ครับ เกิน 180 แต่ไม่น่าเกิน 270 ขณะที่รายจ่ายของนิวคาสเซิลก็เพิ่มแบบมหาศาลนะ เหมือนที่ผมบอกไป ค่าเหนื่อยเพิ่ม การลงบัญชีค่าตัวก็เพิ่ม เท่ากับว่าสถานะ Financial Fair Play ของ Newcastle ตอนนี้ ทรงๆมา 2 ฤดูกาลครึ่งแล้วนะ หนักไปทางติดลบเล็กน้อยด้วยนะครับ นี่คือสาเหตุที่ว่า เฮ้ยทำไมเวลาคุณอ่านข่าวเกี่ยวกับนิวคาสเซิลทำไมจะต้องมีการบอกว่า เอ้า ต้องระวัง financial fair play ระวัง financial fair play ทั้งที่เจ้าของสโมสรรวยที่สุดในโลก นี่ครับกลไกของมัน คือในเมื่อรายได้ยังไม่ได้เพิ่มแบบมหาศาล เพราะฉะนั้นรายจ่ายของนิวคาสเซิลก็ต้องระวังแล้วก็เอาให้รอบคอบที่สุด ทีนี้ครับคำถามต่อไปที่แฟนนิวคาสเซิลน่าจะสงสัยก็คือ แล้วจะทำยังไงให้เสริมทัพได้มากขึ้นคำตอบง่ายมากครับ มีอยู่ 2 ปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือต้องทำผลงานฤดูกาลใหม่ให้ดีต่อเนื่องด้วย เช่น ปีที่ผ่านมาจบ top four แล้วถ้าฤดูกาลหน้ายังจบ top four ได้อีก ไม่ตกรอบแบ่งกลุ่ม UCL นะครับ เข้าถึงรอบน็อกเอาท์ได้ รายได้ของซีซั่นถัดไปนิวคาสเซิลจะเพิ่มแบบมหาศาลครับ แต่สมมุติว่าฤดูกาลหน้า อ้าว one season wonder ซะงั้น ไม่ติด top four บอลยุโรปอะไรไม่ได้ไปเล่น แต่ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น ค่าลงบัญชีนักเตะสูงขึ้น มันจะกลายเป็นตัวเลขติดลบมหาศาลทันทีนะครับ สวิงขึ้นสวิงลงได้ทันทีเลย ดังนั้นการพยายามจบ top four ให้ได้อีกครั้งสำคัญมาก และถ้าเกิดได้ไปเล่น UCL 2 ซีซั่นติดต่อกันเนี่ยค่าสัมประสิทธิ์ของ UEFA จะเพิ่มขึ้น ผมต้องบอกแฟนนิวคาสเซิลแบบนี้นะครับว่าเวลาคุณได้รับรายได้จากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าคุณได้ไป UCL ครั้งแรก หรือไม่ได้ไปมาในรอบหลายสิบปี แล้วเงินจะพุ่งแบบมหาศาลทันที มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ ถ้าคุณได้ไปแบบต่อเนื่อง นานๆไปทียูฟ่าจ่ายเงินไม่เยอะ แต่ถ้าไปต่อเนื่องยูเอฟ่าจะจ่ายหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าไปเล่น UCL 2 ฤดูกาลติดต่อกันได้เงินนิวคาสเซิลคุณมาแน่ อีกปัจจัยหนึ่งที่คุณต้องยอมรับนะครับก็คือ เรื่องของโอเคแหละ เพิ่งเปลี่ยนเจ้าของใหม่ แต่รายได้สโมสรมันไม่ได้แบบเข้ามาปี 2 ปีแล้วพุ่ง 2-300 ล้านปอนด์มันจะค่อยๆเพิ่มไปทีละ step ทีละ step และพอปีนี้ได้ไป UCL ทีมขายเซลล์อะพูดง่ายๆ การตลาดของนิวคาสเซิลคุณต้องไปขายสปอนเซอร์ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้อาเจ้านี้ให้ 5 ล้านปอนด์ต่อปี เจ้านี้ให้ 10 ล้านปอนด์ต่อปีคุณรับรวมๆมาสัก 10 เจ้า รายได้คุณก็เพิ่มขึ้นแล้ว แล้วก็ต้องพยายามหาทางยังไงก็ได้ให้พวกเสื้อ ขายให้ได้เยอะที่สุดสินค้าในเมกาสโตร์สโมสรทุกอย่างทำให้มันขายได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ถ้าขายเก่งเรียกสปอนเซอร์ได้เยอะ มันก็เอาเงินเข้าสู่สโมสรต่อปีได้เยอะด้วย และถ้าเกิดเงินนิวคาสเซิลเพิ่มขึ้นได้แบบมหาศาล ก็จะมีช่องว่างในการไปเซ็นตัวแพงๆ ให้ค่าเหนื่อยแพงๆได้ ตอนนี้ตัวเลขรายได้เหมือนที่ผมบอก ปีล่าสุดมันน่าจะประมาณเกิน 180 แต่ไม่น่าจะเกิน 270 แต่มันยังไม่ได้มหาศาลในขณะที่คุณจะไปซื้อใครแบบชิลๆหรือจ่ายค่าเหนื่อยแพงๆได้ ถ้านิวคาสเซิลอยากไปสู่ step ที่จิ้มคนนู้นได้ ค่าเหนื่อยไปหลักแสนสองแสนสบาย นิวคาสเซิลต้องทำรายได้ให้ประมาณการประมาณ 400 ล้านปอนด์ต่อปีขึ้นไป นะครับซึ่งไม่ง่ายต้องใช้เวลานี่คือสาเหตุหลักเลยครับที่นิวคาสเซิลไม่รีบ ผมยกตัวอย่างนิวคาสเซิลยุคของมาริซิโอ โปเชติโนที่พาทีมกลับไปเล่น UCL ได้ ยุคพอชกว่าจะทำรายได้ถึง 400 ล้านปอนด์เขาใช้เวลาต้อง 3 ฤดูกาล และนิวคาสเซิลเพิ่งเปลี่ยนเจ้าของใหม่มาปีครึ่งเอง ผมว่าไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ขายนักเตะเอารายรับก็สำคัญนะ ผมเห็นข่าวจากเทเลกราฟบอกว่าจะขายหลายๆคนเลยเพื่อเอาเงินกลับมาบ้าง คือซื้อเยอะได้แต่ขายก็ต้องมีเหมือนกัน ทีนี้ครับโอเคแหละว่า ฟังมาขนาดนี้โห13 นาทีนะครับ คนที่ชอบแบบความละเอียดน่าจะถูกใจคอนเทนต์นี้ ฟังมาขนาดนี้นั่นหมายความว่านิวคาสเซิลจะเสริมทัพแค่คน 2 คน แล้วจบเลยหรือเปล่าอ่ะผมต้องบอกแบบนี้เราจะไล่ไปทีละ step คือนิวคาสเซิลเริ่มดีลแรกได้โคตรสวยครับ จากซานโดร โตนาลีค่าตัว 70 ล้านยูโรหรือ 60 ล้านปอนด์แต่จริงๆ เงินต้นประมาณ 55 ล้านปอนด์อาจจะแพงแต่ผมว่าเป็นการซื้อที่คุ้มค่านะครับความเก่งของซานโดร โตนาลีแล้วมาจะเล่นแผนไหนเนี่ยผมเคยทำวิเคราะห์ในช่องนี้ไปแล้ว ไปดูย้อนหลังได้ แต่ผมว่าเป็นการเริ่มต้นที่ผมรู้สึกว่านิวคาสเซิลเอาดีลที่มองว่า เป็นงานใหญ่งานด่วนที่สุด แล้วซานโดร โตนาลีนี่คือครบเครื่อง พละกำลังดีตัดเกมได้ออกบอลโอเคมาเนี่ยช่วยบรูโน่กิลมาไรส์ได้เยอะ แต่พอจบดีลของซานโดร โตนาลีไปเนี่ยหลังจากนั้นค่าตัวความแพงจะค่อยๆลดลงมานะครับ Harvey Barnes คือคนที่มีโอกาสเป็นดีลต่อไปของนิวคาสเซิลนะครับ เพราะว่ามีรายงานจากแมตต์ลอนะครับสายข่าวของเทเลกราฟถ้าเป็นข่าวพวกเชลซีสเปอร์พวกนี้ tier หนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดเป็นข่าวจากทีมอื่นๆ ก็อาจจะลดลงมานิดนึงนะครับ แต่เป็นสายลอนดอน เขาบอกว่านิวคาสเซิลกำลังจะได้ตัว Harvey Barnes มาจากเลสเตอร์ซิตี้ค่าตัวเนี่ยเลสเตอร์อยากได้ที่ 40 ล้านปอนด์แต่นิวคาสเซิลกำลังเจรจาต่อรองที่ 35 ล้านปอนด์ ซึ่งถ้าเกิดได้ขึ้นมาจริงๆ จะเป็นการไปตัดหน้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพราะตอนแรกเนี่ยเวสต์แฮมกะว่าโอเคขายเดคแคนไรส์ให้อาร์เซนอลได้เงินมหาศาล เดี๋ยวจะเอาเงินมาซื้อ Harvey Barnes นี่แหละ แต่กำลังจะโดนนิวคาสเซิลแย่งไปแล้วจ้า นิวคาสเซิลตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งแล้วครับ ก็ใช้คำว่าเตรียมเซ็นสัญญา การมาของซานโดโตนาลีกับ Harvey Barnes เบ็ดเสร็จแล้ว ค่าตัวอาจจะจบที่ 95 ล้านปอนด์เยอะไหม เยอะนะ แต่ถ้ามันเทียบกับการที่ว่า มาแล้วเป็นตัวจริงทั้งคู่อ่ะ ผมว่าคุ้ม อย่างโตนาลี่นี่เป็นตัวท็อปของเกาโชเซเรอา Harvey Barnes ฤดูกาลล่าสุดกับเลสเตอร์ขนาดทีมตกชั้นยังยิงไป 10 กว่าลูก ฟอร์มยังดีอยู่ครับ เป็นปีกตัวยิง ไม่ได้แบบพลิ้วหลบ 2 หลบ 3 นะ แต่พอหลุดไปถึงพื้นที่สุดท้ายยิงประตูได้เฉียบขาด ผมว่าเอ็ดดี้ฮาววิเคราะห์มาว่าที่ผ่านมาปีกของนิวคาสเซิลเป็นใคร เป็น มิเกลอาร์เมรอนบ้างนะครับ เป็นอาแลงแซงแม็กซิแมงบ้างแต่แม็กซิแมงเนี่ยพลิ้วก็จริงแต่พื้นที่สุดท้ายไม่ดีเลยครับการยิงการส่งไม่ค่อยเฉียบบางทีเอ็ดดี้ฮาวอาจจะอยากเสริมตรงนี้ก็ได้ว่าพอถึงพื้นที่สุดท้ายปีกมันต้องคมกว่านี้แล้ว Harvey Barnes ดูจะตอบโจทย์ตรงนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามาเนี่ยสมมติถ้า Harvey Barnes ยืนปีกซ้ายปีกขวามิเกลอาร์มิรอนแล้วก็กองหน้าก็อีซักวิลสันสลับกันโอ้ผมว่าเกมรุกก็ดูจะดุทีเดียวนะครับแล้วก็แผนงานหลังจากนี้นะครับทางนักข่าวลุคเอ็ดเวิร์ดนะครับของเทเลกราฟเหมือนกันคนนี้แม่นมากบอกว่าอันที่จริงอ่ะ นิวคาสเซิลอยากได้เซนเตอร์ตัวขวานะแต่มันยังไม่ใช่งานเร่งด่วนคืออยากได้มากแต่ไม่ใช่งานด่วนถ้าเป็นศัพท์ก็คือมันเป็นงานใหญ่แต่มีอันอื่นที่ อาจจะไม่ใหญ่เท่าแต่มันต้องเอาก่อนเพราะถ้าเกิดไม่เอาทีมจะวิกฤตนะครับแล้วก็มีข่าวบอกว่าอยากได้ฟูลแบ็กอย่างทิโนลิฟราเมนโตของเซาท์แฮมป์ตันแต่พอทราบว่าค่าตัวแพงไปก็ถอนดีลทำให้งานด่วนตอนนี้ของนิวคาสเซิลเนี่ยลุคเอ็ดเวิร์ดบอกว่าคือจะเซ็นแบ็กซ้ายสักคนหนึ่งยังไม่รู้ว่าใครแล้วก็จะเอากองกลางมาเพิ่มอีกคนเท่ากับว่ากองกลางถ้ารวมกับซานโดร โตนาลีจะเท่ากับจะเสริมทัพกองกลาง2คนอ่ะทีนี้ครับเรามาดูกันหน่อยกองกลางเนี่ยสเปคของนิวคาสเซิลก็คือคุณซื้อแพงแบบพรีเมียมไปแล้วคนหนึ่งคือซานโดร โตนาลีคนต่อไปถ้าเลือกได้นิวคาสเซิลอยากยืมตัวเพราะพวกเขารู้ limit ตัวเองว่าการเงินมีคือเจ้าของรวยแต่รายได้มันยังไม่ได้มหาศาลอะไรรอบคอบได้ก็ต้องทำข่าวจากเทเลกราฟนะครับบอกว่า นิวคาสเซิลอยากยืมตัวคาวินฟิลิปส์กับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับซึ่งไม่ง่ายทั้งคู่เพราะว่าฟิลิปส์เนี่ยเขาอยากสู้กับซิตี้ต่อส่วนคอนเนอร์กาลาเกอร์เหมือนมาริซิโอโปเชติโนอยากเก็บไว้ใช้แต่อย่างน้อยมันก็เห็นภาพว่าเฮ้ยนิวคาสเซิลเนี่ย ซื้อแพงไปแล้วอีกคนนึงถ้ายืมตัวได้ก็จะดีหรือถ้าเกิดจะเซ็นขาดกับใครสักคนผมเชื่อว่ากองกลางอีกคนของนิวคาสเซิลค่าตัวน่าจะไม่แพงอาจจะเป็น rate 15-20 ไม่เกิน30ล้านปอนด์ประมาณนี้ส่วนแบ็กซ้ายครับถามว่าทำไมนิวคาสเซิลต้องอยากได้เพิ่มจริงๆแดนเบิร์นก็เล่นดีแต่แดนเบิร์นผมเคยวิเคราะห์ไปนานแล้วว่าบอลลีกเล่นได้บอล direct ที่มันดวลกลางอากาศกันเยอะๆมันเล่นได้แต่คุณไปเล่นบอลยุโรปที่มันเน้นภาคพื้นมากยิ่งขึ้นน่ะผมว่าสไตล์แบบแดนเบิร์นอาจจะมีปัญหาและดูกราฟตัวนี้ครับจากทางออปต้า ให้ดูเรื่องของจังหวะการสัมผัสบอลในสนามของแดนเบิร์นเนี่ย คือเป็นเซนเตอร์อาชีพแต่พอเล่นแบ็กซ้ายได้แล้วพอเป็นแบ็กก็จะไม่ได้เติมเกมขึ้นมาสูงส่วนใหญ่จะอยู่แดนตัวเองหมดเลยแต่อันขวาคุณดูคีแรนทริปเปียสิครับคีแรนทริปเปียนี่คือแบบเน้นเกมรุกเต็มตัวนะครับ เล่นฝั่งตรงข้าม เยอะพอๆกับเล่นฝั่งตัวเองสังเกตไหมอ่ะเลยครึ่งแดนคู่ต่อสู้แดนเบิร์นขึ้นไปอ่ะ 13% เองทริปเปียล่อไป 18% เพราะฉะนั้นคุณจะเล่นแบบขึ้นทางขวาอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะถ้าให้ดีถ้าเกิดคุณได้แบ็กซ้ายมาช่วยคีแรนทริปเปียในการทำเกมด้านข้าง มันอาจจะดีเพิ่มจากเดิมได้อีกเยอะเลยนี่คือเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมการเสริมทัพแบ็กซ้ายก็จะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่นิวคาสเซิลมีโอกาสซื้อสรุปนะครับสรุปกันหน่อยนะครับ ถ้าอยากเสริมแบบมันมือเหมือนทีมใหญ่อื่นๆ ดูทรงแล้วน่าจะต้องพยายามไปเล่น UCL ให้ได้ 2-3 ฤดูกาลติดต่อกัน อย่าไปเร่งเกินไปไม่ต้องรีบ แล้วควรมีแผนสำรองด้วยกรณีที่สมมติฟุตบอลมันไม่ได้สวยงามตลอดเกิดปีหน้า จบอันดับ 5 จบอันดับ 6 รายได้ UCL หายไปมหาศาลหายไปเกือบ100 ล้านปอนด์นะครับแต่รายได้หายแต่ค่าเหนื่อยเพิ่ม ค่าลงบัญชีเพิ่ม มันอาจจะติดลบมหาศาลกว่าเก่า ผมก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนี้ถ้านิวคาสเซิลจะเซ็นใครควรใช้เรื่องของการ add-on ในค่าเหนื่อยด้วย เช่น ถ้าฟอร์มดีคุณได้ค่าเหนื่อยเยอะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกคุณค่าเหนื่อยเยอะ แต่ถ้าเกิดฟอร์มไม่ดีหรืออดไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกคุณอาจจะลดค่าเหนื่อยลงมาไหม เพื่อให้มันมีแผนรองรับในกรณีที่เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมานะครับ มันไม่ได้มีอะไรการันตีไปตลอด แต่โดยรวมผมว่านิวคาสเซิลกำลังมาถูกทางมากๆแล้วนะครับทิศทางสโมสรชัดเจน ไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเกินไปทุกอย่างมีแบบแผน เพราะว่ามันมีlimit เรื่อง financial fair play ผมคิดว่าถ้ายังรักษามาตรฐานได้แบบนี้ 3 ปีขึ้นไป เท่าสเปอร์นิวคาสเซิลจะเซ็นตัวพรีเมียมได้มากกว่านี้ และจ่ายค่าเหนื่อยหลักแสนปอนด์ได้ชิลกว่านี้นะครับอ่ะนี่คือบทวิเคราะห์ที่นำมาฝากแบบจัดเต็ม ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของ Petr Boat กันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องคนคลั่งบอล by Petr Boat ได้ ใครอยากลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมก็แจ้งได้เช่นกันช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย